กำลังเคลื่อนพลนะครับ เคลื่อนที่ตอนนี้กำลังสิไป รถมาแล้วบ่ ป๊าด ท่านั่งท่านะ ตอนนี้เฮาก็มาถึงจุดพักรถ อยู่ปั๊ม ปตท. เนาะ
ห่วงเฮาบ่แล อยู่ในรถนี่แล้วห่วงบ่ได้คนเฮาได้ แล้วมาแล้วนับคนไหน ข่อยคนข่อย
เนาะ เนาะ